สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนสอนขับรถตุ้ยการันตีนะคะ วันนี้เราจะแนะนำคอร์สการเรียนการสอนของเรานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำโปรโมชั่นแล้วว่าโรงเรียนเรามีหลักสูตรอะไรบ้าง ตามนี้ค่ะ หนึ่ง จักรยานยนต์ราคา หนึ่งพัน บาท สอง รถยนต์ขับคล่องแล้วต้องการสอบใบขับขี่ เรียนเสริมทักษะราคา สามพันห้าร้อย บาท เน้นว่า สามพันห้าร้อย บาทนะคะ เป็นราคาโปรโมชั่น สาม รถยนต์พอขับได้พอมีพื้นฐานราคา สี่พันห้าร้อย บาท สี่ รถยนต์ หนึ่ง เกียร์ จะเลือกเรียนเป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้ ราคา ห้าพันห้าร้อย บาท ห้า รถยนต์ สอง เกียร์ ราคา หกพัน บาท เรียนทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ หก รถขนส่งประเภท บสองทสอง ราคา หกพัน บาท หนึ่ง เดือนเปิด สอง รอบค่ะ เจ็ด รถขนส่งประเภท บสามทสาม ราคา หกพัน บาท หนึ่ง เดือน เปิด หนึ่ง รอบค่ะ แปด อบรมใหม่ เพื่อไปสอบใบอนุญาตขับขี่ที่สำนักงานขนส่ง ห้า ชั่วโมง ห้าร้อย บาท มีเฉพาะวันศุกร์นะคะ เก้า อบรมต่อใบอนุญาตขับขี่ส่วนบุคคล รถยนต์และจักรยานยนต์ ชนิด ห้า ปีต่อ ห้า ปี หนึ่ง ชั่วโมง ราคา สองร้อย บาท เปิดบริการทุกวันนะคะ เรียนที่โรงเรียนเน้นว่าเรียนและสอบที่โรงเรียนไม่ต้องไปสำนักงานขนส่งเลย ไม่อยากเสียเวลามาที่ตุ้ยการันตี เรียนอบรมพร้อมสอบจบที่เดียวที่ตุ้ยการันตีนะคะ ช่วงต่อไปนะคะ เป็นช่วงนี้เราขออนุญาตแนะนำครูนะคะ เดี๋ยวเราจะถามว่ากว่าจะมาเป็นครูอ่ะเราก็มีบัตรแบบนี้ได้มายังไง เราอยู่ดีมาเป็นครูได้เลยหรือเปล่าคะ
ครับการที่เราจะมีบัตรครูแล้วก็เป็นครูเนี่ยเราก็ต้องมีการผ่านการอบรมจากกรมการขนส่ง
อ๋อค่ะ
ทั้งในเรื่องของทฤษฎีในกฎของกฎหมายจราจรแล้วก็
กฎหมายจราจร
ฝึกการสอบปฏิบัติใน
ปฏิบัติด้วย
นะครับในท่าต่างๆใช่ครับแล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยเพื่อที่จะมาสอนลูกศิษย์หรือนักเรียนให้เกิดความปลอดภัยแล้วก็ขับรถได้จริงบนท้องถนนนะครับ
ค่ะ การขับด้วยไหมคะ อ๋อค่ะ เราได้ฟังแบบนี้แล้วคือนักเรียนเนี่ยก็ต้องมั่นใจได้เลยว่าครูของเราได้รับรองจากกรมการขนส่งทางบกที่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นเรียนที่นี่มั่นใจแล้วก็ปลอดภัยนะคะว่าครูที่นี่ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะอยู่ดีเดินมาสอนเรานะคะ ทุกคนมั่นใจและปลอดภัยที่เลือกตุ้ยการันตีค่ะ
ใช่นะครับตุ้ยการันตีนะครับสอนจริงนักเรียนขับได้จริงครับ
บริการจองคิวฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โอ้โห จองคิวออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จองฟรีนะคะ เราบริการลูกค้าโดยที่ลูกค้าทุกท่านไม่ต้องเดินทางไปที่โรงเรียนให้เสียเวลาอีกต่อไป ตอนนี้จองออนไลน์ตามลิงก์นี้ค่ะ บริการดีขนาดนี้ไม่เรียนไม่ได้แล้วนะคะ ฝากทุกคนเลย เจอกันที่โรงเรียนนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย